เอา เดินไปเดิน เดินไป
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้จะไปไหนครับนี่
โอ้นี่อาบน้ำช้างครับผมที่บ้านลืมเปิดน้ำใส่ถังไว้ครับผมไม่มีน้ำอาบให้ช้างเลยครับผม
ครับเลยได้พามาอาบบ้านคุณตานะครับวันนี้
ใช่ครับเอ้าถูดีดิ
ดูครับ
โอ้รู้สึกว่าอาบบ้านคุณตานี่ถูดีกว่าที่บ้านเราอีก
ต้นไม้ธรรมชาติเนาะ ต้นไม้ธรรมชาตินี่จะถู
ถูไป
ตัวดำกว่าเสาปูนนะครับ
นี่ เล่นดิน
โอ้จะสะอาดง่ายไหมยักษ์น้อยฮะ ครับ โอ้
ดูดิ
ดูครับ คันสงสัยคันใหญ่เลย ถูดีกว่าเสาปูนบ้านเราเนาะ
ใช่
เพราะว่าต้นไม้ธรรมชาติ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวในดินข้างล่างเป็นดินเหนียว
<laughs> เป็นดินเหนียวติดเต็มขายักษ์น้อยเลยครับ
จะต้องเอาดินมาเทให้ตาใหม่ครับผม
ดินทรายนะดินทรายนะค้นมาใส่จิ
ฮะ
<laughs> ฟูจิเป็นคนล้างยักษ์น้อยเป็นคนเล่นดินครับ <laughs> จะสะอาดง่ายไหมฮะ เอาละจิกำแล้วกำแล้ว
ปะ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 
<laughs>
นี่นะผมช้างนะครับถ้าเขาได้เจอดินเยอะอย่างนี้เขาเล่นนะครับ
ครับถ้าได้เป็นดินแบบนี้ด้วยเขาชอบนะครับ เป็นโคลนนะครับเป็นดินโคลน
เอาล้างมือล้างมือ ล้างมือ
ดินเหนียว ก็จะพาไปไหนครับวันนี้
โอ้เดินเล่นตรงนี้ก่อนเลยครับผมเพราะว่าอาบน้ำก่อนครับ
เดินเล่นแถวนี้ ครับ เพราะว่า
อย่างน้อยนี่อาบน้ำทุกวันไม่ได้นะครับผม อาบน้ำทุกวันจะไม่ถูนะครับผม จะเล่นนะครับ
จะเล่นนะครับ
ก็เลย 3 วันอาบครั้งหนึ่งครับผม
ครับ ก็หลังจากที่ฟูจิไปแห่งานมาเมื่อวานนะครับไม่ได้ขี่นะครับ ไม่ได้ขี่กี่วันวันเดียวบ่
2 วันครับผม
2 วันโน
เพราะว่าตอนที่ คุณพ่อไปแห่ก็ทำงานก็เสร็จค่ำแล้วครับผมไม่ได้
ครับเพราะว่าที่ไปแห่งานครับอยู่กันแค่ ฟูจินะครับแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่ฟิล์มนะครับก็เลยจะเสร็จ
ดูดิ
ค่ำหน่อยครับ เพราะว่าช้างเยอะนะครับ ช้างก็กี่ตัวแล้ว6บ่
เอ้ยหก
หกตัวเลยเนาะพ่อใหญ่ไม่อยู่
พ่อใหญ่
ใช่ครับเพราะว่า ช้าง6 ตัวนะครับ
เมื่อกี้ครับผมตอนแรกอาบน้ำไว้สะอาดแล้วครับผม ว่าจะเดินไปเอาแปรงมาขัดๆหน่อยครับผมโอ้โหดินเต็มตัวครับผม
<laughs> เผลอไม่ได้ครับอย่างน้อย
โอ้
ดูครับโอ้
ดูดิดิ
ชอบใหญ่เลยนะครับ โอ้โอ้ดูด้านต้นไม้มันจะหักต้นไม้คุณตานะ
ถูไปถูไป
นะครับ ถูใหญ่เลยยักษ์น้อย
เดี๋ยวนี้นี่เริ่มมาออกคนเดียวได้แล้วครับผมเดี๋ยวนี้
ครับ
ถูแล้วถูแล้ว อย่างน้อยนี่โตไวมากครับผม
ครับ ไปแห่งานมา 3-4 วันนี้กลับมารู้สึกว่าสูงขึ้นนะครับ ผมมีอยู่บ้าน 3-4 วันนี่ เพราะว่าดูในหลักมองไปในหลักนี่ตัวใหญ่กว่าพี่ต้นอ้อแล้วนะครับ
พอแล้ว
แต่พี่ต้นอ้อนี่ดูใน
ถึงเวลาเดินแล้ว
โรงนี่ดูในโรงเหมือนกับ จะ ตัวเล็กนะครับแต่พอออกไปข้างนอกนี่โอ้ต้นอ้อนี่ตัวใหญ่มากเลยครับจะเท่าคุณแม่แล้วนะครับ
โซ่ก็ไม่ได้ใส่ลูกหนู
โอ้โห <laughs> ดู ไม่ใช่จะพาควานเล่นโคลนบ่ฮะยักษ์
โอ้ยโคลน นี่ มา นี่มานี่ โอ้ยล้างตัวก่อน ถอยถอย ถอย ล้างขาก่อน
ก็ นะครับเดินออกจากโคลนมาล้างขาด้านนอกก่อนนะครับ
เอา
จะได้สะอาดสะอาดนะครับ
บนบนบน สูงบน
<laughs> โอ้
ขัดงาหน่อยครับผมขัดงา
หรือว่าขัดงา นี่ครับ โอ้ขี้แตกแล้วยักษ์น้อย ดูครับตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่
เอา เอานี่เอา เนี่ยเด้อ
<laughs> โอ้ยเสียงอะไรยักษ์น้อย <laughs> ตดแตกแล้ว
เอา
นี่ครับหลังจากทำงานเสร็จนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันหลายคนก็จะเสร็จเร็วนะครับก็จะมีเวลาขี่ช้างนะครับ
โอ้ย ถอยแล้วถอยแล้ว
ก็ช่วยกันทำนะครับจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ ดูเดินหาอะไรยักษ์น้อย
สับปะรดบ่กินเลย
เห็นไหม
ต้องเกรงใจ
โอ้ ดูพอสิกหันมาแล้วครับ โอ้ยลองกินแล้ว <laughs> เห็นยักษ์น้อยกินก็ลองกินตามเลยครับ นี่ครับ พอเสกก็จะว่าเองใครว่ามันกินสับปะรด ฮะ เองใคร โอ้ ลองกินใหญ่เลยนะครับพอเสกนี่จะเห็น ถ้าเห็นคนอยู่บ้านนี่จะร้องขอกินเลยนะครับ
นี่ นี่มา เดี๋ยวจะขอเด้อ เอ้า
ไม่เหยียบเราข้ามเลย <laughs>
สะอาดแล้วแหละ
ไปเดินอวดสาวๆได้แล้ว
ไปสาวๆรักแน่นอน
<laughs>
โอ้ เกงนักเรียนก็ เอามาใส่ลุยเนาะ
ใส่กางเกงนักเรียนอันนี้แล้ว
มานี่มานี่มานี่
ทำงานแล้วฟูจิ
มา อยากเอ้ยมาเร็วมา มามามา
โอ้ ไม่ฟังครับ ไม่มาตามแล้ว
นี่ ไปน้ำเดินเล่น
มันเดินหาโคนแล้วจิ
ไหน นี่
<laughs> ฟูจิอุตส่าห์อาบน้ำให้
สาแต่งร้องให้ยังสวยครับผมไม่ใช่แต่งร้องให้ยังรอครับ
แต่งรอยอย่างสวย เป็นไงแต่งรอยอย่างสวยนี่
เอ้า นี่ โอ้ยลากสายยางกลับมาก่อนเดี๋ยวตาวาย
<laughs> ดูยักษ์น้อย
โอ้ยโอ้ย
แพนด้า ดูแพนด้า หน้าก็มาครับ แพนด้า
เดินมา มา มา
นี่ครับ
นี่เดินมา โอ้ยแม่ นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม
ก็ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับก็จะเดินเล่นสักหน่อยนะครับให้ตัวแห้งนะครับ
เดี๋ยวเดินเล่นสักหน่อยครับ บน บนดู
นะครับพอดี
ไป
ดูครับ อย่างน้อยนี่จะคอตกนะครับแต่ไหล่เขาจะสูงนะครับ ดูครับ
เหมือนพ่อครับผม
จะคอตกเฉพาะเวลา ควานขี่นะครับ แต่ถ้าไม่มีควานขี่นี่เขาจะหัวเชิดนะครับ แต่ไหล่เขานี่สูงมากเลยนะครับเกือบเท่าพี่ต้นอ้อแล้ว
มันช้างใหญ่เลยนะครับ
ครับเขา อีกสัก 3-4 ปีก็แห่งานได้แล้วแน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็นช้าง อายุน้อยแต่ ใหญ่เร็วมากครับ ดูครับ อ้วนมากเลยนะครับเจ้ายักษ์
ดำดำดำ
โอ้ ครับ อีก 4-5 ปีนี้สงสัยคงจะหล่อเท่าพี่มงคลพี่งามเลยนะครับ ว่ายักษ์น้อย
แต่ ดูไปแล้วนี่ชไหนเขาน่าจ จะไม่ยาวเท่าสีมงคลนะครับ
ครับเพราะว่ายักษ์น้อยนี่เขาจะชอบเล่นนะครับชอบเล่นขนายครับ เขาจะชอบแทงดินแทงเหล็กนะครับ ถ้ามัดไว้กับ คอกนี่เขาแทงเลยนะครับถ้าไม่มัดไว้นี่ เขาจะเล่น
ถือว่า เป็นช้างเด็กที่สุดยอด
ดื้อครับ ก็ตามวัยของเขานะครับขี้เล่นครับแต่เป็นช้างตัวผู้ครับก็เล่นแรงเป็น ธรรมดาของเขานะครับ ดูครับ เริ่มเดินนิ่งครับ ถ้านิ่งแบบนี้นี่ ใหญ่ ท่วมหัวสักหน่อยนี่ไปแห่งานได้เลยนะนี่
อย่างน้อยนี่เขาจะ
ใส่แงงก็เคยใส่มาแล้วนะครับ
เป็นแล้วแต่วันนะครับ บางวันขี่ไม่ได้คือไม่ได้เลยนะครับ
ช้างต้องจับทุกวันต้องขี่ ทุกวันต้องจับเขาทุกวันพาเดินอย่างนี้ทุกวันเนี่ยมันถึงจะนิ่งหน่อย ถ้า ไม่ค่อยได้ขี่เขาแล้วนานๆไปขี่เขานี่เขา จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ครับก็เหมือนกับผม ไปแห่งานกลับมาอย่างนี้นี่ถ้าขี่สิริมงคลนี่ ก็ สิริมงคลนี่ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ขี่เขา ถึงจะ2 วัน 3 วันก็ช่างนะครับ ก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะครับ แต่สิริมงคลนี่เขาจะเป็นช้างที่ พูดไปแล้วก็นิสัยดีนะครับเขาจะจำควานได้นะครับ
ช้างสีดอโอ้สิริมงคลก็นิสัยดีมาก
เป็นสีดอที่นิสัยดี ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมนี่เพราะว่า
ก็พี่ปามาได้แป๊บเดียวนะครับก็เข้า
มาอยู่ได้ไม่ถึง3 เดือนนะครับผมก็เข้าคนเดียวได้
เขาเป็นช้างที่ไม่ค่อยเลือกควานเท่าไหร่
ครับ สิริมงคลนี่เขาจะชอบควานที่โยนหญ้าให้กินบ่อยๆนะครับ เพราะว่า เทคนิคนี้คุณแม่สอนมาครับ คุณแม่นุชสอนมานะครับเพราะว่าตอนแรกนี่ เขาบอกว่าถ้าอยากจับสิริมงคลได้นี่ ต้องโยนหญ้าให้เขาบ่อยๆ ก็ หลังจากที่แม่นุชบอกผมก็หัดโยนบ่อยๆนะครับโยนบ่อยๆไปมาก็เริ่มชินนะครับ ก็มีทำใสนะครับมีทำใสบ้างเล็กน้อยนะครับตามภาษา ช้างวัยรุ่นนะครับก็ช้างตัวผู้ด้วยนะครับ แต่พอโยนไปโยนมาก็เริ่มหยุดทำใสเริ่ม สัมผัสกันนะครับก็เข้ากันได้นะครับ ก็เหมือนกับยักษ์น้อยแบบนี้นะครับยักษ์น้อยนี่ถ้าเป็น
อันนี้เชื่อไหมครับผมจับมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยครับ
ผมเองยังเรียนอยู่ดิ ฟูจิยังเรียนอยู่ยังไม่ค่อยมีเวลาเหมือนผมนะครับผมนี่ ไม่ได้เรียนนะครับก็มีเวลาให้เขา เยอะหน่อยนะครับ อีกสักหน่อยแหละเดี๋ยวเองก็ ไปจับเต็มตัวแล้ว ดูครับอย่างน้อย
ยักษ์น้อยนี่ผิวดำนะครับ ถ้าถูดีๆขัดดีๆผิวดำ
ดูแค่นี้ยังไม่ดำพอบ่ แค่นี้ก็ดำจนไหม
ผิวดำเหมือนพี่เลยครับ
สิริมงคลก็เป็นช้างที่ผิวพรรณดำนะครับไม่ค่อยออกเผือกเท่าไหร่นะครับสิริมงคล ไม่เหมือนกับพายงามเหมือนกับพ่อใหญ่นะครับ พายงามกับพ่อใหญ่เนี่ยจะออกเผือกมากนะครับ แต่ส่วนมากช้าง
งามกับพ่อใหญ่จะออกสีแสดครับผม
ที่ว่าอ อกเผือกๆนี่จะ เป็นช้างอายุเยอะนะครับแต่พายงามนี่ เป็นช้างวัยรุ่นที่แปลกมากเลยนะครับ ออกเผือกเร็วมากเลย
ก็ ดูที่หางนะครับผมพายงามนะครับ
หางดอกนะครับ
หางขาวนะครับผม
เป็นช้างลักษณะดีเลยนะครับ เอาเดินไกลแล้วเอา
ข้าวเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเอา ขอบคุณครับ ครับบน เย้ บน บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย